อ๋อ บอกคนไปว่าอ้าวพี่น้องสิมารีวิว เบิ่งสวนมันว่าคนหลายหรือน้อยเบิ่งเอาพี่น้อง
สวัสดีครับ
บ่เอาออกไปก็ได้หรอ
ไม่ค่อยเห็นทางดิ มาเมืองนะครับ เบิ่งปลามันเพิ่นนะครับ
จับตรงจับนี้
ว่าเพิ่นของเพิ่นสิหลายปานใดครับเนี่ยของ สงกรานต์รักเกษตรนะครับ เบิ่งครับพี่น้องเบิ่ง ครับมารีวิวปลามัน สิท้ายให้ อ้อมให้ด้วยครับเนี่ย
บ่มีคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง บอกเพิ่นนะ
อะไรก่อน
บ่มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งก็เลยถ่าย แบบนี้ให้พี่น้องลงให้พี่น้องเบิ่งนะ
ประธานมีคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ ได้ถ่ายรีวิวอ้อมให้ด้วยครับเนี่ย
จะยึดเรื่องของเขาไป
ครับ ปลามัน
เอาจำ
ครับ
เนี่ย
เนี่ยมันบังกระจก นั่นสิบ่
ได้บ่
มันกับบ่นั่นก็มันต้องเบิ่งสิไหม
ยังสิแจ้ง
เพราะว่าเขาสิเบิ่งทางเบิ่งหยังเบิ่ง อันนี้มันเห็นแต่ต้นมันซื่อนะ
มันสักกินดีบ่
ครับนี่เลย นี่ นะครับพี่น้องโอ้ยสุดหูสุดตา
เออแต่นี่นะ พอได้ที่บ่
แล้วยิ่งกว่าดอก
ไปเรื่อยโอ้แถวนี้งานคักลงมันเนาะ โอ้ยงานสุดยอดเลย
ถือกันดีป่ะครับ เหมือนกันดีเด้ผมว่า เกิดดีความมั้งครับ ไป
ค่อยออกประมาณ ค่อยพี่น้องโอ้ย ค่อยออก ไม่ค่อยถึงครับ
ครับ ปลามันเป็น
นี่ส่องแดดป่ะแดดส่องแดด
ส่อง ไปไทยไทยตะวิน นะครับ เบิ้งครับเบิ้ง
งามครับ
สูงเกินเพิ่น
อันนี้เก็บเมื่อก่อนบอกเข้าไป
อันนี้เก็บมังกรครับ
โอ้ให้กำลังใจเข้าไป
กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ซอยกัน ผมก็ว่าผมได้มีแห้งเป็นกำลังมีกำลังใจ ทายให้พี่น้อง ได้เบิ้ง กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ด้วยกันครับ
ดูครับว่ามันยาวขนาดไหนที่รถอะก็ว่ามันจะได้นาทีขนาด มันก็ขับเร็วเติบอยู่
เออนะสูงครับ
แดดส่องบ่ เอาสุดเลยบ่ฮะ
ตัวนี้ก็ได้
เออเอาสุดเลยเพราะ หาหมองที่มันบ่แดดส่องได้บ่ เออ แบบนี้ก็ได้ เออ แดดจะค่อยบ่ส่องบ่ ส่องบ่ เอออย่างสิละ เอาป้าไปเรื่อยๆ โอเคละพี่น้องที่ผมมาบ้านเกียร์บ้านยังไง
นี่นะครับ มีแต่บานเกียร์เพื่อนเลยครับนี่ ที่ผมมาบาน
3-4 คน 5 คน
3 คน 4 คน บานเบิดเลยครับนี่ใส่เกียร์เบิดนะครับนี่ห้องพื้น
แนมหนาของทางมันต่ำเออ
เบิ้งครับ
อันนี้เป็นแก้วเลย
แฟนดีครับพี่น้องแฟนดีป่ะครับ เดี๋ยวเบิ้งสอดปัดได้หรอนี่ พี่น้องว่างามป่ะครับ คนเปิด สูงครับ
อันนี้ของเพชร
อันมหันที่ท้ายมันเป็นเขียนมังกรนะครับอันนี้นี่พวงเพชรนะครับเนี่ยพี่น้องเบิ้งครับพวงเพชรคนครับ
ว้าวคนหลายคน
หนาก็บ่หนาบ่ค่อยมี งามหลาย แดนมาครับเบิ้งคนนะ พวงเพชร
บัดนี้ก็มา89พี่น้อง
มหันพวงเพชรปัจจุบัน89ด้วยครับมันนี่ นะครับ เขียนมังกรพวงเพชรอันนี้89ครับพี่น้อง89ก็สุดยอดเด้อนะมันนะ
อ๋อ
นะ
คนละที่เราสนิทครับพี่น้อง
อ้าวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เด้อฝากกดไลค์กดติดตามซอยกันเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้สร้างเฮ็ดไทย วิดีโอ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็น สวัสดีครับผม